จะเดินทางไปซ้อมที่อุทัยธานีไปเรือนจำไปแถว นู่นน่ะไปจังหวัดอะไรบ้างวะไอ้
ไป
นครสวรรค์
อุทัย
นครสวรรค์และพิษณุโลกค่ะ
นครสวรรค์พิษณุโลกมามีไม่รู้แม่ไม่ยังจำได้เลยว่าลูกจะไป
แล้วก็มีป้าผมขาวคนหนึ่งก็ยืนอะไรวอนอยู่ตรงประตูเมื่อกี้นี่แบบว่า เขาต้องการอะไรนี่ผมยังไม่รู้จริงๆนะแต่ไม่น่าจะใช่ความรัก น่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่แบบโอ๊ยนี่ อุ้ยปาดน้ำตา ปาดน้ำตา
กับแม่อย่างนี้ได้ไง
ทำกับแม่อย่างนี้ได้ยังไงทำอะไร
หนีออกจากบ้านหนีออกจากบ้านตลอด
โอ้ยดูดิ
วัน31วันฮาโลวีน วันเกิดคุณแม่คุณลูกก็ไม่เคยเห็นหน้าเลย คุณลูกกลัวแต่คุณแม่จะขอตังค์ทุกวันนี้ก็เก๊กฮวยอยู่แล้วแก้เก๊กซิมอันนี้น้ำตาไหลเลย
เดี๋ยวลูกจะไปก็แม่ก็ตามไปดิ
อ้าวเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย ค่าน้ำมันล่ะคะ
อย่านะค่าน้ำมันวันนั้นคุณจะบอกจะไปทำบุญแล้วคุณไม่ได้ไปคุณ
เอาฉันใส่ไป 8,000 ไงทำบุญไป 8,000
อ๋อเหรอคุณเอาไป10,000ใช่ไหม
10,000ก็8ทำบุญ 8,000ซื้อ
ก็เหลือ 2,000 ไง
2,000 ซื้อข้าวมื้อเช้าก็หมดนี่ไม่ซื้อกิน
อย่าขึ้นเสียงสูงสินี่ลูกอย่าขึ้นเสียงสูงคุยกันดีๆ
ไม่ได้มันปีด
มันปี๊ดเลยเหรอ
ปีดเลย ปีดบ่อยนะบอกก่อนนะเราแม่ลูกต้องผูกพันด้วยการขอเงินต้องผูกพันด้วยการขอเงินกันใช้
ได้ข่าวคุณแม่ลูกก็เห็นได้เยอะแล้วไงก็มีคนเอาหวยมาให้
ได้แต่ลอตเตอรี่มันไม่ถูกเลย
ก็โอ้โหนั่นก็ลูกรางวัลอยู่ได้อีกหลาย ปี
no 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 ถูกไม่มีถูกสักใบ
ผมไปคุยกับสปอนเซอร์จำได้แล้ว
โอ้ยคุณก็ต้อง
ปีหน้า เริ่มกันใหม่
โอ้ยตายแล้วคุณเนี่ยทำลายความหวังของมามีเลย
ปีหน้าเริ่มกันใหม่
เรา เศร้า เศร้าจังเลย โอ้ยไม่ต้องมาลูบหลังฉันหรอกฉันยังไม่แก่ขนาดเธอไม่ลูบหรอกเธอให้แค่เงินฉันก็ใช้จ่ายเองเป็น มีไหมวันแม่ลูกหนี วันแม่ลูกหนีไปเมืองนอกวันเกิดแม่
แต่ลูก
ลูกมีธุระด่วน
ด่วนอีกกระทันหันเลยต้องรีบขับออกไปเลย
โอ้โห ต้องด่วนทันหันเลย I love you มามีรักี่
น จะหนีไปอุทัยไม่มีตังค์ไม่มี โห
วันเกิดแม่หนี